คุณตาบอกว่าเป็นเพราะว่าแม่แม่เป็นคนเอ่อพูดแล้ว แต่ว่าลุงพลไม่เชื่อลุงพลเป็นคนแบบว่าอยากดัง เลยโดนข้อหามันไส้
อ๋อ
อ่า
แอดไปเอาอธิษฐานตั้งต้นไป
ว่าลุงอยากดัง
เป็นไปไม่ได้ไหม
ที่ชาร์จ
เออ
หมายถึงว่าแม่แม่เขาเคยพูดแล้ว
ไม่ได้นี้เพราะ
แล้วทีนี้ลุง่ไม่ไม่
ใช ใช่แล้วใช่แล้ว
ลุงไม่เชื่อฟัง
ใช่แล้ว
อยากโด่งอยากดังก็เลยโดนโดนจัด
ใช่เลยโดนข้อหามันไส้
เออโดนจัด
ก็โดน
เอออันนี้เรื่องจริงเรื่องเท็จขนาดไหนให้ช่างตั้มวิแคะหน่อยครับ
ข้อหาหมันไส้ให้อย่างนี้เหรอ
วิเคราะห์
เอาไหมวิเคราะห์นะ
ถ้าตอบไม่ได้ไม่ตอบ
ผมไม่ไม่ตอบดีกว่าเรื่องนี้
เอาเหรอ
ไม่ตอบดีกว่าเรื่องนี้
เออ
เดี๋ยวไปไปทบทวนคำถามใหม่
ไม่รู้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 เออ
พี่ตั้มยังสงสัยกับคำถาม
ผมไม่ขอตอบดีกว่าครับ
มีมีมีละมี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 หลักฐานเป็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 นเอ่อแคปมาจากหน้าจอมาแล้ว เออ
พี่ใช้คำถามมหาลัยกับเด็กอนุบาลแบบนี้ไม่ได้
ว่าครับ
มันจะไม่ได้คำตอบ พี่อย่าถามแบบว่าที่อะไรมันซับซ้อนมากเข้าใจไหม
เออผม ผมไม่ตอบดีกว่า
ถามว่ากินข้าวหรือยัง
เดี๋ยวเขาถามหาสำนักข่าวแล้วมาจากข่าวไหนนะ
เออ
มาจากไหนเนี่ย
ใช่เขาถามเนื้อเมฆโพดนะแม่เขาขึ้น
มาช่องไหนบ้านนี่
มาจากช่องนี้
บ่ทัน
เออว่าว่าว่าเขาอยากดังเพราะเขาก็บ่อยากดังแน่นอนแบบนี้เนาะ
อ่า
ไม่เอา
แม่นบ่
ใครจะอยากดัง
แล้วไม่เอา
ดังใน
นะคะเนาะ
ไม่ไม่อันนี้
ในนามของจำเลยนะใครจะอยากดังเนาะ
อันนี้เป็นคำพูดของตาดาวอังคารเป็นคนพูด
ตาดาวอังคารเป็นคนพูด
อ่ามีชื่อพร้อมครับ อ่า มีชื่อพร้อม ถ้าถ้าถ้ายังไงเดี๋ยวจะส่งให้
อยากดังเรื่องอะไรเนี่ยงงเหมือนกันเลยเนี่ย
เจ๊ลี่เอามาถามพรุ่งนี้ละกันพอดีพรุ่งนี้ผมไม่อยู่
นี่พี่พี่สระแคปข้อความนั้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอิสระจ๋า
มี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 แคปมี
โพสต์ในชุมชนเลย
น้องอิสระ
แคปอยู่มีแคปอยู่
เขาก็ไม่อยากดังดอกดังแบบนี้เนาะพี่
จ๋า
นะ
น้องเพื่อ
เออ
น้อง
จะกูดัง
อ่า
อิสระ
แบบนี้เนาะ
ตอนนี้แกก็ดังอยู่แล้ว
พี่สาวขอตอบแทน
เออ
ดังอยู่แล้ว
ที่จริงแบบ
ตาดาวอังคารได้ไหม คนที่อยากดังคือตาดาวอังคารนั่นแหละ โอ้เนาะค่ะ เออเอาไหมพอไหมนะคะ
ดังแบบนี้ไม่อยากดังนะคะคุณพาลี
โอ้ยแบบนี้ไม่อยากดังแล้วเนาะ
คนอยากดังคือตาดาวอังคาร
เออ
เออ
ขอตอบนะคะ
เออ
คนอยากดังคือตาดาวอังคาร
บ่รับแล้ว อยู่แบบมอมๆแม่ๆก็มีความสุขแล้วเนาะเออหากรีดยงกรีดยางแบบเก่าแกก็มีความสุข
อืมนั่นแหละ
ใช่แล้ว
แล้วผมว่านะ
เออ
ใครแล้วแล้วแล้วใครจะไปใครจะไปรู้ว่า
ลุงเปิ้นสบายจะตาย เจ็บใจ
ถ้าเกิดเรื่องเหตุแบบเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันจะดังใช่ไหม
เออ
มันไม่ไม่มีใครรู้
เออ
พี่
ได้ว่าอนาคตถ้าเราเออ
พี่รู้ได้หรือเปล่าว่ามันจะดังผมก็
นี่นี่
ว่ามันจะดังน่ะใช่ไหม
ยังไม่
อ่าโอเค
เอออย่ามาว่าลุง
นี่ นะครับ
ใครจะไปรู้อ่ะ
อ่านี่นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ดูเอาหลักฐานให้
อืม
อาจารย์
ดูนะครับ อ่า ให้ดูหลักฐานนะครับ
แคปหน้าจอมาเรียบร้อย
นะคะ
เราก็
แล้ว
แคปหน้าจอมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่นึกไม่ฝันเนาะแม่มาต่อยเนาะว่า
ใครจะอยาก
นะครับ
มันจะมาถึงขนาดนี้เนาะ
เป็น ลุงถึงบอกเหรอ
เออมาก็เป็นการตายธรรมดา
อ่า มาเก็บ
บ้านเรา
แล้วอยู่ใน
ไม่ทันจ้าเดี๋ยวไปดูย้อนหลังแอดหอม
ผัดอยู่ผีบึ้งใช่ไหม
เอออยู่ในหุบเขาเนาะ
เด้อจ้าคุณจุกนะคะ คุณเพ็ญศรีนะคะ
เออ
คุณนกบินเดี่ยวไปดูย้อนหลังนะคะ มาเก็บไม่ทันลุงแสลงพอดีแล้วนะคะ
เร็วๆพี่สระเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เออหาไม่เจอว่าอยู่
อ่าคุณเพ็ญศรี
หนูใจร้อน
ไหนไม่รู้
คุณแมวจอมส้นนะคะ
หนูใจร้อน อุ้ยทางนั้นเขาสัมภาษณ์คนชื่อลุงหวง
ชช่างตั้มชอบช่างตั้มค่ะพี่หอมตรงๆ และจริงใจว่าซะนะคะ จริงนะคะคุณพอรี่ช่างตั้มนะคะ
หนูน่ะตอบได้แบบนี้เลยว่าไม่มีใครอยากดังใน
ไม่มี
ดังค่ะใช่
กรณีที่เป็นจำเลย
ใช่ใช่
ไม่มีใครอยากดัง
เพราะว่ามันไม่สุข
ใช่ คนบ้าที่ไหนจะอยากดังลุงเขาไม่ใช่
มันไม่สุขใจแล้วก็มันไม่มี
ลุงลุงพล
คนบ้า
ใครคาดคาดคิดว่า
ลุงพลก็เคยถามอยู่แล้วว่า
ค่ะป้า
มันจะดัง
ใครอยากจะได้
เปิ้ล
ใช่ไหมใช
เหรอสอง่
ถ้า
ค่ะคุณละไม้
แผ่นแทงอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ลุงนะ
สู้ๆค่ะลุงป้า
ถ้าเป็นคนอื่นเขาเป็นบ้าเป็นบอไปแล้ว
อ่าบุญนิสาเราก็เก็บไม่ทันดูย้อนหลังนะเพื่อนจ๋า
โอ้ยพี่ตั้มไม่ใช่ไปผูกคอตาย
เออ เสีย
ค่ะวุฒิ
บอ
สติไปแล้วถ้า
พงศ์
เอาไหมเราแคป
โดนแบบนี้
คุณสิทธิพงศ์
ให้ เราส่งไปให้
เออ
ไปดูย้อนหลังอย่าลืมนะคะ
เองคุณเนมนะคะส่งมา
คุณป้าเปิ้ลหมูปิ้ง
แล้วจะแบกรับได้ยังไงแบกรับสถานการณ์
ถ้าผม
แยกย้ายนะคะไปคุยที่ร้าน
แบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยถ้าผมนะ
ปัญหาต่างๆที่เข้ามามันไม่ใช่น้
อยู่ตรงไหน
ใช่
เยอะมาก
ถ้าผมนะมันลุมเล้าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่ไม่ใช่แต่เรื่องคดีนี้ได้
ใช่
มันหลายอย่างนะ
แต่ต้องทนเนาะลุงต้องทนลุงป้าต้องทนสู้อะ
อ้าวแล้วมันหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยไปเก็บไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
สรุปแล้วที่ว่าให้ลุงนั่นแหละอยากดังนะคะ
โอ้ย
ง่ายๆค่ะน้องเบลจ๋าจ้ะ
อยากดังไม่ใช่แบบนี้นะมันไม่
อ่ะแม่หอมสุดยอดเลยนี่ยังดูนี่อ๋อ
เขาเรียกว่ายังไงวะ
ไม่เอาไม่เอา
น้องเหลียวมาน้อยหน่อย
ไม่เอาดีกว่าเนาะ
ลูกจ๋า
ไปรับจ้างกรีดยางเหมือนเดิมดีกว่าทำไร่ทำสวน
น้องบาต้นเหลียวมาน้อยลูก หันมาน้อย
เอางี้
เนาะเนาะ
มันมีความสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเจอแล้วส่งให้เจลลี่ละกันนะ
เหลียว แม่เบลแม่ว่าว่าอันเหลียวไหนหูเรื่อง
โอเคนะครับ
ขอดูด้วยนะคะพี่อิสระ
ไปให้เจลลี่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกับเจลลี่ละกันเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
โอเค
กลับวันนี้เหรอพี่
ครับผม
แต่ไม่อยู่ถึง
แจมครับสวัสดีครับ โอ้ย
อา
ไปละดูด้วยมัน
พี่ดำเอ้า
FC เนาะ
ลากของแม่ดู
คำถามคำถาม
ดูเอาแม่
ก็
นั้นพี่อิสระถามว่าใส่
ไปพูดแล้วพี่เบล แม่ไม่ก็อีแม่
แว่นตาเลแบนแล้วหล่อใช่ไหม
บรรยากาศนะครับ
โอเคเขาจะซื้อให้
ถอดให้เขาใส่หน่อยน้อยนึง
เออ
แล้วเขาจะหล่อ
เราขอให้
ไม่ได้เราเดี๋ยวมันเหมือน
ทิ้งท้ายเลย
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นประหลัดขิก
จ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คลิปนี้นะครับเนาะ ขอ
หัวโลกหัวโลก
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นะครับเนาะ
หนูไม่ได้
ก็เดี๋ยวไลฟ์นี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะ FC นะครับเนาะ
ครับพี่หอมใครอยากดัง
อ่า ขอบคุณมากนะที่กด
ให้เป็นดารา เออใช่นะคะ
ไลก์กดแชร์นะครับนะ
อ่านดาวตาดาวอังคารว่าลุงป้าเขานะ
ฝากติดตามช่องแดงชาแนลไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ FC นะครับเนาะ
ข้อความนั้นออกมาเผยแพร่เลยใช่ใช่พี่ฉลาดโพสต์ในชุมชนเลย
โพสต์ชุมชนเลย
เพราะชุมชนเลย
มันมีชื่อเขาเหรอ
นี่ชัดเจนแจ่มแจ๋ว
ถ้ามีชื่อไม่ต้องโพสต์ เออ
ผิดด้วยเหรอ
ขีดแล้วเราก็โพสต์อืม
ใช่
แต่ใส่ร้ายลุงป้ายังไม่พอโยนบาปให้ยังมาใส่ร้ายว่าลุงป้าอยากดัง
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็รอดูในชุมชนของ
หาฟาน
คนมาหาพี่รอง
ฮะ
ป้าจำลอง
อ๋อ
แกไม่ได้มา
แกไม่ได้มา เออ แกไม่สบาย ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้
ก็สบายคือกันน่ะนี่ก็ได้
เหรอ?
ท้องบิดแล้วก็มาท้องร่วงอีก เกือบได้นอนโรงพยาบาลเลย
อ๋อ เออ พรุ่งนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แกจะมา เห็นแกก็พูด ๆ อยู่ ว่า ว่าแกอยากมา แกจะมา แกจะไป ไอ้ที่นู่น อะไรเห็นแกว่า
พี่พี่กลับแล้วนะ
อา
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาใหม่ก็มาช่วงบ่ายเหมือนเดิมผมจะกลับแล้วนะครับ
ดีๆนะพี่นะดีๆนะคะ
ก็นี่นะ
เมื่อวานนี้
อ๋อ นี่อุตส่าห์มารับเลยว่างั้น
แล้วไม่กลับ
ผมไม่กลับ ผมนอนนี่ ก็มัน มัน มัน เมื่อวานก็กลับไปส่งแกแล้ว ผมไปส่งแกก็เลย เออ วันนี้ก็เลยแกไม่ได้มาไง แกบอกว่า แก เดี๋ยวนัดกัน แกว่าอย่างงี้ เออ แกอยากไปบ้านอยู่ อาก็
ไม่ถ้าแกมาก็จะได้เตรียมหากับข้าวอะไรมา
อ๋อ ใช่ไหม เออ
คนเรายังอยู่กันเยอะอยู่นะคะนี่เนาะ
ก็ดูพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้อาจจะมา แกพูดอยู่ แกอยากจะไปบ้านนู่นแหละ แกยังพูดอยู่
พอดีไม่เย็นก็ติดพาเขาไป
เหรอ?
รำงานเกษียณที่ร้อยเอ็ดวันนี้เนี่ย
อ๋อ เออ
ก็เลยมาไม่ทันหรอกแกว่าถ้าพรุ่งนี้ก็คงจะทันอยู่
อ๋อ พรุ่งยี พรุ่งนี้ใช่ไหม? อ้อ พรุ่งนี้แกคงอำ อาจจะมาอยู่นะ พรุ่งนี้เนาะ
แล้วพรุ่งนี้แกจะมากับใครล่ะ
อ้าว ก็พวกนี้เขาก็กลับกัน บางคนเขาก็กลับกัน เออ เขากลับกันแล้วก็มา มาเนี่ยไอ้เรื่อง กลับไปนู่นก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว ใช่ไหม เออ แกบอกว่าแกจะไปกิน แกจะชวนไปกินข้าวอยู่ ผมบอก "โอ๊ย ตอนเช้ากินไม่ได้หรอก" ผมก็ว่าอย่างงี้ "มันต้องเป็นหลังเลิกงาน" ผมก็ว่าอย่างงี้
ใช่
เออ "ตอนเช้ามันกินไม่ได้ " ผมก็ว่า
เพราะว่าเรากินเราจะได้ยาวเนาะ
เออ ตอนเช้าต้องรีบมา อ นี่อยู่ไง
ใช่
มันก็เลยไม่ ไม่สะดวก ผมก็ว่าเมื่อวานนี้แกชวนอยู่ ผมบอก "โอ๊ย ไปไม่ได้" ผมก็ว่าอย่างงี้ มันต้อง
เมื่อวานก็อยู่ไปงานเกษียณน้องลูกเขยก็สองชั่วโมงก็กลับมา
เหรอ? อ๋อ
เมื่อวานนี้นะ
เออ อ้อ
ก็เลยก็เลยรีบพอมาถึงก็
อ๋อ คือถ้ามาเนี่ยต้องเห็นแกขึ้นไลฟ์แล้ว ใช่ไหม อยู่ที่นี่ใช่ไหม?
ใช่ก็ก็ดูหาแกอยู่
อืม ไม่เห็น ไม่มี แสดงว่าแกไม่มา แกไลฟ์อยู่บ้านน่ะ วันนี้เห็นไลฟ์อยู่ 2 รอบมั้งหรือไงเนี่ย เออ อือ นี่นะครับ FC ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ หน้าศาลนะครับ หลังจากที่ลุงเดินทางกลับไปแล้วนะครับเนาะ อ่า นี่นะครับเนาะ ก็ ขอลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ.